อร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมาก็จัด
ปลาร้าทรงเครื่องตำรับนี้ของเรานะมันอร่อยขนาดไหน แล้ววันนี้เราจะใช้ปลาร้าในรูปแบบใดบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูเองแต่ตอนนี้เราดูก่อนแล้วกันว่าเครื่องปรุงที่สำคัญในการทำปลาร้าทรงเครื่องของเราต้องใช้อะไรบ้างครับ
ขั้นตอนแรกต้มกะทิน้ำสำเร็จรูปจนเดือดเติมน้ำปลาร้าต้ม ใส่ปลาร้าต้มจนเดือด ใส่ตะไคร้ หอมแดง ข่า ใบมะกรูด พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าสามสี ถั่วฝักยาว หน่อไม้ลวก และมะเขือเปราะต้มจนสุกทั่วกันดี ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ และน้ำมะกรูด คนส่วนผสมจนเดือดได้ที่ก็เป็นอันสุกพร้อมรับประทานแล้วมาถึงขั้นตอนนี้แน่นอนเพื่อความสวยงามเราต้องตกแต่งจานเสิร์ฟสักเล็กน้อยเริ่มจากการตักใส่ภาชนะ จัดผักสดที่แกะสลักสวยงามไม่ว่าจะเป็นแตงล้านถั่วฝักยาว ขมิ้นขาวเท่านี้เมนูปลาร้าทรงเครื่องของเราก็ดูสวยงามน่ารับประทานแล้วล่ะครับ
อร่อยอย่างยิ่งยิ่งยิ่ง
ยิ่งศักดิ์ก็จัดมาก็จัด
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม